พฤติกรรมของลิงนั้นฉลาดนะคะระหว่างที่เจ้าหน้าที่นำกรงขนาดใหญ่มาล่อลิงเพื่อที่จะไปที่สถานอนุบาลที่อบตโพเก้าต้นนะคะปรากฏว่าลิงเฝ้ามองเจ้าหน้าที่ไม่ห่างเลยค่ะทำให้การดำเนินการที่จะล่อลิงเข้ากรงนั้นเป็นไปอย่างล่าช้าซึ่งคาดการณ์ว่าวันนี้ ยี่สิบ ตัวอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายด้วยซ้ำเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูภารกิจกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าการล่อจับลิง ยี่สิบ ตัวนั้นยากขนาดไหนกันค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะจะเห็นว่านี่เป็นพฤติกรรมของลิงตึกย่านโรงแรมเอเชียในอำเภอเมืองลพบุรีค่ะดูสายตาพวกมันเลยค่ะกำลังเฝ้ามองเจ้าหน้าที่กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าวันนี้มาทำอะไรกันนะมันคงสงสัยล่ะค่ะหลังจากมีการนำกรงขนาดใหญ่สีดำนะคะมาล่อจับลิงประมาณวันนี้จะตั้งเป้าคือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตัวเพื่อจะนำไปทดสอบระบบความแข็งแรงของกรงเพื่อเตรียมเป็นสถานที่อนุบาลลิงที่อบตโพเก้าต้นนะคะสำหรับพฤติกรรมของลิงค่ะแน่นอนพวกมันมีความฉลาดมากค่ะคุณผู้ชมคะทำให้การทยอยจับลิงครั้งต่อไปเนี่ยเจ้าหน้าที่จะมาจุดเดิมไม่ได้นะคะต้องเปลี่ยนเป็นจุดใหม่แล้วก็ต้องวนกรงสลับไปด้วยเพราะพวกมันจำได้แล้วค่ะแล้วก็สิ่งที่จะมาล่อจับลิงเข้ากรงนั้นครั้งนี้ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่นำถั่วมาล่อนะคะไม่ได้ใช้กล้วยหรือว่าผลไม้เนื่องจากว่าถั่วเนี่ยจะทำให้ลิงนั้นจดจ่ออยู่กับการกินแล้วก็จะล่อเพื่อนๆเข้ามาในกรงด้วยค่ะแต่ที่สำคัญที่เราดูในวันนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะขณะเดียวกันด้านพ่อเมืองลพบุรีบอกนะคะว่ายืนยันว่าสถานอนุบาลมีความพร้อมในการที่จะรองรับลิงประมาณ สองพัน ตัวหลักการในการจับลิงค่ะคุณผู้ชมจะเป็นการทยอยจับนะคะใครที่บอกว่าล่าช้าขอยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าทำเต็มที่แล้วเป็นการทยอยจับหลังจากนั้นจะนำลิงทั้งหมดไปตรวจสุขภาพไปทำหมันซึ่งพ่อเมืองลพบุรีก็มั่นใจนะคะว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาคืนความสงบให้กับชาวเมืองลพบุรีได้ไปฟังเสียงพ่อเมืองลพบุรีกันค่ะ
มันจะไม่ออกมาข้างนอกได้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราสร้างมานานแล้วแต่ว่ากรมอุทยานก็ได้กรุณามาให้คำแนะนำนะฮะกับทางเทศบาลนะว่าควรจะปรับปรุงอย่างไรเพื่อให้มันเกิดความมั่นคงแข็งแรงในในมิติความแข็งแรงนะฮะ ในอีกมิติหนึ่งคือมิติด้านสุขภาพก็คือด้านด้านสาธารณสุขเพราะว่า พื้นเนี่ยก็จะต้องมีระบบบำบัดด้วยนะซึ่งทางกรมอุทยานเขาแนะนำมาแล้วทางเทศบาลเมืองลพบุรีก็ได้ จัดการในเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วแต่เรื่องความมั่นคงแข็งแรงของกรงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเหตุเพราะลิงตรงนี้อยู่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีแต่เรากำลังจะนำเขาไปอยู่ในเขตอบตโพเก้าต้นนะเราก็ต้องทำให้ผู้คนแถวนั้นน่ะเกิดความมั่นใจว่าลิงจะไม่หลุดออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนแถวนั้นนะ
ขณะที่สิ่งที่ท้องถิ่นกำลังกังวลในขณะนี้คืองบประมาณในการดูแลลิงทั้งหมดนะคะหลังจากมีการจับลิงเข้ากรงทั้งหมดแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบลิงทั้ง สองพัน ตัวนี่เป็นโจทย์ใหญ่แล้วก็ท้าทายค่ะเพราะว่าลิงทั้ง สองพัน ตัวมีค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารปีหนึ่งค่ะคุณผู้ชมสิบล้านบาทรวมทั้งค่ายาด้วยอันนี้ยังไม่รวมค่ายานะคะซึ่งในสามเดือนแรกทางท้องถิ่นบอกว่าที่ทยอยจับลิงเข้ากรงเนี่ยนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีบอกว่าจะใช้งบประมาณท้องถิ่นในการดูแลให้ก่อนแต่หลังจากนี้จังหวัดลพบุรีแล้วก็รัฐบาลต้องมาช่วยกันดูแลค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเรางบประมาณเนี่ยมันอยู่ในครึ่งครึ่งปีของงบประมาณมันลึกเข้ามาแล้วแล้วเราไม่ตั้งเพื่อการนี้ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องหาพยายามหาเพื่ออาหารเข้าไปสำรองช่วยก่อนเบื้องต้นพอเข้าปีงบหกแปดแล้วเนี่ยเราก็ตั้งงบประมาณแล้วท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยก็บังเอิญก็มีงบอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งต้องไปแปลงงบว่ามาช่วยเรื่องเกี่ยวกับลิงได้ก็ประมาณอีกสามเดือนช่วง สามสี่ เดือนเนี่ยเราก็ดำเนินการก่อนตรงนี้คิดว่าไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทางผมดำเนินการให้เองก่อน
สำหรับการจับลิงครั้งนี้นะคะที่เราย้ำไปจะเป็นการทดสอบความแข็งแรงของกรงที่สถานอนุบาลนะคะว่ามีจุดไหนที่ลิงจะหลุดออกมาได้หรือไม่เป็นการทดสอบความดูแลสุขภาพภาพรวมของลิงด้วยค่ะโดยจะเป็นการฝากลิงให้กับทางเทศบาลของจังหวัดลพบุรีเนี่ยช่วยดูแลนะคะซึ่งหลังจากการทดสอบไปประมาณเจ็ดวันหากมีความพร้อมค่ะคุณผู้ชมไม่มีปัญหาใดๆก็จะมีการกำหนดนัดหมายจับเคลื่อนย้ายลิงเนี่ยไปที่จุดสถาน อนุบาลนะคะโดยจุดแรกก็จะเป็นโรงแรมเอเชียค่ะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตัวหลังจากนั้นจะมีการทำการตรวจสุขภาพทำการตรวจประวัติต่างๆแล้วก็จะนำลิงทั้งหมดเข้าสู่กรงที่สามที่เตรียมไว้ทันทีค่ะคุณผู้ชมคะดูภาพบรรยากาศสดๆกันก่อนนะคะนี่เป็นการจับลิงเข้ากรงเป็นการล่อนะคะเจ้าหน้าที่ล่อได้ประมาณตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาดิฉันมาสังเกตการตั้งแต่เก้าโมงถึงตอนนี้น่าจะได้ไม่เกินประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวได้ค่ะเนื่องจากว่าลิงเนี่ยคือมีความฉลาดค่ะมันจะมาจดจ้องกรงสีดำกรงเหล็กแบบนี้ค่ะคุณพรวดีคุณจีราชาตาค่ะเมื่อมันจำได้แล้วมันเห็นเพื่อนมันเข้าไปมันก็จะไม่ลงมากินกล้วยไม่ลงมากินถั่วตามที่เจ้าหน้าที่วางแผนว่าจะล่อจับมันได้ง่ายๆนะคะดังนั้นจุดอื่นๆที่ต้องวนเอากรงไปเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องเล็งให้ดีค่ะว่าเป็นจุดที่ลิงเนี่ยมันเคยมาเห็นการจับตรงนี้หรือเปล่าเพราะไม่เช่นนั้นการจับ สองร้อยถึงสามร้อย ตัวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่จะเอาไปที่สถานอนุบาลที่อบตต้นโพเก้าต้นค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆที่เรานำมาให้เห็นนะคะซึ่งคาดการณ์ว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้ามีความพร้อมทุกอย่างนะคะเจ็ดวันข้างหน้านี้หรือประมาณสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะได้เห็นการแก้ไขปัญหาของลิงแบบเต็มรูปแบบซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนมั่นใจนะคะว่านี่จะเป็นโมเดลไม่ใช่แค่เมืองลพบุรีค่ะแต่จะเป็นโมเดลระดับโลกในการแก้ไขปัญหาลิงเพราะว่าที่ลพบุรีทำเป็นที่แรกนะคะที่มีการบูรณาการทุกภาคส่วนมาร่วมมือกันค่ะ